เปิดภาพหลังแตงโมตกน้ำกว่า สอง ชั่วโมงครึ่ง ทุกคนหายจากจุดเกิดเหตุ กลับไปที่อู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ รายการทุบโต๊ะข่าวทางช่อง AMARINTV ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิดของอู่เรือ ที่ทุกคนขึ้นเรือในวันเกิดเหตุ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ภายหลังแตงโมนิดา ตกสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยา หลังจากตอนที่แตงโมตกน้ำในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปรากฏว่าทุกคนกลับมาที่อู่เรือในเวลา หนึ่งนาฬิกาสิบนาที วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นเวลาหลังแตงโมตกน้ำได้ประมาณ สองชั่วโมงสามสิบนาที โดยมีปอ แซน กระติก ที่มีการโทรตามโบไทรอัมคิงดอมมาที่อู่เรือ ทุกคนอยู่ที่อู่เรือทั้งหมด ไม่มีใครอยู่ที่ท่าเรือจุดเกิดเหตุ เป็นเหตุให้มารดาของแตงโมตามหาไม่เจอ ทั้งที่พยายามโทรหากระติกแต่ติดต่อไม่ได้ ขณะที่เจ้าหน้าที่รอกลุ่มเพื่อนของแตงโมเข้ามาให้ข้อมูล อยู่บริเวณท่าเรือจุดเกิดเหตุ ใกล้สะพานพระรามเจ็ด แต่ปรากฏว่ากลุ่มเพื่อนทุกคนกลับมาอยู่ที่อู่เรือ จากนั้นในเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ กลุ่มเพื่อนกลุ่มที่สอง ได้ขับรถยนต์อีกคันมาที่อู่เรือ โดยมีฮิปโปเพื่อนสนิทของแตงโมนั่งมาในรถด้วย แต่กว่าแม่ของแตงโมจะรู้ข่าว และไปถึงท่าเรือเป็นเวลาเกือบตีสอง แต่กลุ่มเพื่อนที่อยู่ในขณะเกิดเหตุกลับโทรไปหาโบไทอัมคิงดอมและฮิปโป ซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกันกับที่แอนนาทีวีพูโทรหากระติกหลังรู้ข่าวว่าแตงโมตกน้ำ แต่ไม่มีใครโทรมาบอกแอนนา โดยกระติกบอกแอนนาว่าไม่ต้องมา เดี๋ยวหากันเอง แต่ช่วงที่บอกว่ากำลังตามหาตัวแตงโม ทุกคนกลับไปอยู่ที่อู่เรือ ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยล่องเรือตามหาแตงโม โดยไม่มีกลุ่มเพื่อนอยู่ที่จุดเกิดเหตุแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ